ถ้ากันเห็นอ๋อวันนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ สับบีได้สบายดีพี่น้องครับ ก็ใช้ไฟนะฮะไฟล่อนะครับมันก็จะมาตามเสียงนะครับตามเสียงมาเล่นไฟพี่น้องครับเล่นไฟปุ๊บมันก็โต้งไปในน้ำนั่นแหละครับนั่นแหละเสียงยังสี่บาทนี่
โอ้นั่นนี่นั่นโอ้มันนั่นเด่น
มือจาน ใช่ป่ะ
นั่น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 
วันนี้กำลังมุดอยู่เนี่ย
นี่เด้ตัวหนึ่ง
ห่วย ไม่นี่ตัวไหนไหม
พี่พี่พี่ครับพี่พี่
ใช่ละ
พี่ครับพี่ครับเพราะเป็นการจัดฉากนะครับมาอีหลีครับมัน
นั่นนะครับเอ้ยพี่บินเลยเนี่ย
นี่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 กี่ซ้อนครับกี่ซ้อนโอ้
เออ ถ้ากันเห็นอย่างน้อวันนี้น้อพี่น้องน้อนะครับ สับบีได้สบายดีพี่น้องครับ วันนี้เราจะไปทำอะไรกันนะครับ แบกแบตเตอรี่ลงทงหรอพี่น้องเอ้ย เอา วันนี้มาคำจักหน่อยครับ มีอะไรวันนี้โอ้ย โอ้ยจะว่าอุปกรณ์อย่างแน่บัดนี้ ว่าจะมาถ่ายกล่องมาครับพ่อน่ะ
อืม
จะมาถ่ายรูปดิขึ้นมีขากล่อง
ง่ายว่าสิมา ใส่แมงจีซอนไหม
ใส่แม่งกี่ซ้อนก็เลยใส่ขากล้อง
จากเขาเพิ่นเอามาว่างหยังบุ
เออเอาบังกระหน่ามาแนวไหนเอาในนั่งอาจารย์นี่
อืม เดี๋ยวเบิ่งกันนะ
บังกะโหล
บักกะโลครับบักกะโล
ว่าจะมาขายแตงโมบ่
แมนครับ
ว้าย เอาแล้ว ผู้หนึ่งสิไปใส่กีซ้อนผมได้ใส่ขากล้องผู้หนึ่งสิไปขายบักแตงโมว่าสันว่า เอาเนี่ยครับแนะนำตัวนะฮะอาจารย์มรณะนะครับอาจารย์มรณะนะครับแล้วก็พานโล่งบอยครับพานโล่งบอย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับวันนี้มาเล่นบ้านครับพี่น้องครับ เอาวันนี้เราจะมาล่อแมงกีซอนนะครับ แมงกีซอนคือแมงกระชอนนั่นแหละนะครับพี่น้องครับ อ้าว ติดตั้งอุปกรณ์มันกันนะ เออนั่นแหละอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะหลุมนี้คงเป็นหลุมเดิมใช่ไหมครับ หลุมเคยหากินหรือมั้งนี่หลุมนี้แม่นบ่เนี่ย
แมนครับ
เอาน้ำใส่กระมังไว้ครับกับพื้นดินนี่แหละขุดลงไปเพราะเปี้ยงปากมันเนี่ยพี่น้องครับ
เอาไปทางไหนกันนะ ทางไหน ทางบนบ่
อ่าตอนนี้กำลังดูทิศทางนะครับ เดี๋ยวไปทางไหนนอคิดว่ามันจะอยู่ทางไหนนอวะที
ว่ามันสิอยู่หนองหรือมันสิอยู่โคกเดี๋ยวนี้
เออ ปีนี้รู้สึกว่าแมงกีซ่อนสิหลายปีละพี่น้องครับ ปีกายว่าไรเลยไปตัวปะได้กับว่าไรก็เลยข้านครับ ปีนี้ลองเบิ่ง คิดว่าน่าจะได้อยู่ นะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับพี่น้องนะครับมีปากกาโลนี่แหละหรือว่าฮอนนี่แหละแล้วก็กระมังใส่น้ำนะครับแล้วก็แบตเตอรี่หนึ่งลูกแล้วก็มีเครื่องเล่นนะ หากินแบบสมัยใหม่ครับพี่น้องครับ จริงๆก็ทำมาหลายปีแล้วแหละนะฮะ สมัยก่อนก็ไปยำไปหยังเอาเนาะสมมติก็ใส่เสียงรอเอาเสียงต่อเอานะครับ อ่าเปลี่ยนแปลงพัฒนาการไปเรื่อยๆนะ ก็ใช้ไฟนะฮะไฟล่อนะครับมันก็จะมาตามเสียงนะครับตามเสียงมาเล่นไฟพี่น้องครับเล่นไฟปุ๊บมันก็โต้ลงไปในน้ำนั่นแหละครับนั่นแหละ นี่แหละครับมันก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับ เสียงแมงกีซอนนะครับเสียงแมงกีซอนนะพี่น้องครับ แล้วก็นี่แหละมันจะมาตามเสียงนี้นะพี่น้องนะ แมงกระชอนก็จะบินมานะมาเล่นไฟแล้วก็ร่วงลงในถังนะครับถังน้ำที่เรารองไว้นะครับอ่าโอเคแค่นี้ก่อนเด้อมันเสียงดังครับรอดูว่ามันจะมาขนาดไหนนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ <laughs> อยู่ทุ่งนาวันนี้นะก็พึ่งกองไฟนี่แหละวันนี้ก็จะนอนที่นี่นะครับนี่เถียงนาน้อยนี่แหละครับ นอนกันสามคนเนี่ยวันนี้นะฮะอาจารย์ณอาจารย์บอยนะฮะ นอนที่นี่กันนะครับนอนเถียงนานะฮะวันนี้ มาไต่แมงดาพี่น้องไต่แมงดาแล้วก็ลอยแมงกีซ้อนครับผม แมงดาเมื่อกี้หลายๆตัวอยู่อาจารย์นะไต่อยู่ตรงตรงเพราะว่าตรงข้างๆเนี่ยมันเป็นหนองน้ำนะครับหนองน้ำนะครับแต่ว่าตอนนี้มองไม่เห็นมืดนะฮะ เป็นหนองน้ำนะครับเดินไต่แมงดาได้เรื่อยเหมือนกันประมาณจะเกือบสิบแล้วมั้ง เดินหาแมงดานะ เดี๋ยวจะไปดูว่าแมงกีซอนเนี่ยแมงกระชอนมันลงหรือเปล่านะครับ แล้วอาจารย์นะ ดูผลงานว่าโอเคหรือเปล่านะ อ่า ทำหลายวิธีการแล้ววันนี้อ่าไปดูว่าจะได้ใช้เสียงอะไรล่อแมงกะซอนครับตอนนี้นะครับ <laughs> เป็นไหนห้านบ่อยเฮาใส่เบ็ดคือบ่
โอ้ยมันเป็นจั่งใดบุ
ปลากับว่ากินเบ็ดบ่เนี่ย
ปลาก็บ่กินเบ็ด
จะกินเขาได้เฮาวันเนี้ย
มันสิได้กินหยังบ่บาด
เอ้ยว่าสิใจเบ็ดมากินครับมีแต่กองเขาตั้งจนเทินนั่นสองกองตัวนี้ ถือว่าได้กี้เขากินมั้ง
สิได้ขี้เขา
เออส่งนั่นแหละนะครับ อ่าพาดบอยกับไปใส่เบ็ดครับพี่น้องครับใส่เบ็ดกับว่ากินนะครับเบ็ดบ่กินปลาปลาบ่กินเบ็ดครับพี่น้องครับ แม่งกินซ้อนทักสิได้หรือบ่มื้อนี้ก็ได้เงียบปันหยังรถโอ้ยตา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 ย
ย่านโควิด
อืมสงสัยสิได้กินขี้เขาพี่น้องเอ้ยนะ เนาะจะมาให้เฮาไปเบิ่งว่าแม่งกินซ้อนสิลงบ่นะครับ นี่แหละคือเป้าหมายสุดท้ายเฮาแล้วเนี่ยฝากชีวิตกับแมงกีซ้อนนี่แหละ เอ่อคำว่าได้ก็สิได้กินกี้เขาแล้วครับพี่น้องครับวันนี้ครับ ดังไฟไปแล้วพร้อมกี้เขาแล้วตอนนี้ <laughs> ไปเบิ่งกันหน่อยแมงกีซ้อนมันลงบ่เดิน
มาหมอ
เอาลงไปกันมันตกกันแท้เลยนี่ โอ้ ไปเบิ่งครับเพิ่นใส่หยังต่อพี่น้องเอ้ย ห่วย มันคือเป็นเสียงจังซี่บาดนี่
โอ้นั่นนี่นั่นตัวมันนั่นเด่น
เฮ้ยจาน ใช่ล่ะ
นั่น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 
วันนี้กำลังหมดเลยนะ
นี่เด้ตัวมันหุ่น
ห่วย ไม่เลยตัวนี้แม่
เอ้ยมีแน่อยู่ นี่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 
อ๋อ โอ้ย ห่วยพี่น้องครับ แมงกีซ้อนทางนี้ฟังหมอลำนะครับเด้อเฮ้ยเอ้ยเอ้ย ห่วยแน่อะไรอย่างว่าบาดเนี่ยจานหน้าเจ้า
โอ้ฝากพี่พี่พี่ครับพี่พี่
เอาใช่ละ
พี่ครับนี่ครับบ่เป็นการจัดฉากนะครับมาอีหลีครับนั่น
นั่นนะครับเอ้ยพี่บินเลยเนี่ย
นี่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 กี่ซ้อนครับกี่ซ้อนโอ
เออ้
กี่ซ้อนมักมวนตัวนี้
เอา ห้วย หัวก็สิพ่อนี่แหละแม่งจีซอนฟังหมอลำพี่น้องครับ หัวตะเฮ็ดนี่บ่จัน
แม่นครับ
สมมือเปิดหยังเปิดสมมือเปิดแม่งเสียงแม่งติ
แม่นครับ
มันบ่ลงบ่
บ่ลงครับเดี๋ยวนี้เปิดหมอลำว้าว
โอ้ยพี่น้องครับ
ผมว่าได้ขัวอยู่ติ
มื้อนี้อาจารย์นะเปิดหมอลำแมงจีซอนฟังกันพี่น้องครับ โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็มีบาทพี่น้องเอ้ยนะครับ เฮ้ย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 เอาผมก็จะพอนี่ละแม่งจะซ่อนฟังล่ำอ่ะ เออนะครับ เอาเอาเอาเครื่องเราตัวละ ได้มาแล้วพอประมาณเนาะประมาณสัก ห้วย
บางร้อยนี่ล่ะครับ
หลายเติบอยู่ดอก ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบไปถึงร้อยตัวอยู่ครับ ห้วยเสียบไม่กี้แล้วเนาะ <laughs> เออ แม่งกี่ซ่อนพี่บ้าฟังมาล่ำมาได้ไหมห้าขวบเอ้ย <laughs> เหมือนคู่เหรออาจารย์
น้ำตรงกับว่ามันที่สิบซ้ำเดียว
โอ้ย อาจารย์นะเบิดคู่แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ เอาเสียงยังหลอกกันแล้วนะสุดท้ายได้เสียงมาล่ำมาได้ไหม
อาจารย์บอยไปขวไปขวไปขว
เอาเอาเอารอมันต่อไปเอาเสียงนี่ละ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวขอยอยากหัวเลยเถอะเว้ยแม่งกินซ้อนฟังมาล่ำมาได้ไหม ไปอาจารย์บอยไปเฮ็ดอะไรกินเฮ็ดตัวเหรอ เออไปไปไปพี่น้องไป
มาขวาก็เฮาบ้าน
ขวาตัวพี่น้องครับไป มาเนี่ย อันนี้แกมันฟังนี่ละมาล่ำแม่งกินซ้อนก็ได้ เอาได้ยังอาจารย์
นี่แมงดามาแน่ครับ
ใช่ล่ะ โอ้ยสร้างมาได้แมงดาแทน ไปย่างไต่มาหันเนี่ยนะ
แม่นครับ
โอ้โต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  ขัวแมงดาพร้อมเลยพี่น้องมันนี้ครับเอ้ย ได้กินทั้งขัวแมงดาขัวแมงกีซ้อนนะครับ แมงกีซ้อนก็ใส่มะลำไต่นะฮะ สมัยแมงดาเนี่ยใส่ค้นไต่เอาครับย่างไต่เอา เออมีหนองข้างๆนี่แหละ
นี่ครับปูครับ
อืม โอ้ยครับขนาดเลยเอาตามด้วยเกลือนะฮะ
เกลือไม่ต้องเยอะ
อืม ไม่บ่หน่อยตัวนี้ไหมหลายเติบตัวนี้ไหม
เห็นไหม นั่นแหละครับ
อืมเอาไปสมควรอยู่ดอกเนาะ เอามาในกระติขวดแมงดาครับผม ขัวแมงดา เออพอดีแหละครับหิวเขาเนาะ ข้าวเดียวก็สุกดอกแมงดา
ถูกแล้ว โอ้ยสุดยอดเมนูมัน หมูก็ใหญ่ไฟมาใส่
เป็นในกล้องเขาไปปลายกล้องเขาหมดขึ้นวันทองโอ
หมดขั้น หมด หมดขั้นขึ้นกองค้รับ
ยพี่น้องครับ ตายว่านะครับเขาแล้วเราเปิดกล้องหมดเต็มเลยโอ้ยตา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 ย โอ้ยพี่น้องแมวครับสี่ทุ่มครับพี่น้องครับกลัวจะได้กินข้าวครับ กับข้าวเสร็จแล้วนะฮะมาเปิดกระติบข้าวอาชีพหายแล้วพี่น้องครับหมดขึ้นครับพี่น้องเอ้ย ตายแล้วนะครับเดี๋ยวแก้ปัญหาก่อน เอาไปขังไฟเอาไปขังไฟนะ เป็นไงอาจารย์วันนี้เฮาก็ได้เนาะพ่ออาจารย์ได้กินนี่เนาะ
ครับผม
อ่า แมงจีซอนก็ได้แท้อยู่
เมื่อเช้าพยายามหนูอีก
ใส่ไปอยู่บ่ เป็นแต่คือบ่หนูเฮาน่ะ
ใส่ไว้อยู่ ใส่ไว้อยู่สองสามหลัง
เออ โอ้ยตั้งแต่ใส่ยี่สิบบ่ถืออยู่ สองสามหลังเนี่ยมันต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย นะครับก็ หาอยากหากินเพื่ออยู่เพื่อได้กินนะพี่น้องครับ ก็ได้แมงดานะฮะแมงดานานี่แหละอาจารย์นาก็ไปส่องมาแล้วก็มีอัน แมงกีซ้อนครับแมงกีซ้อนและแมงกะชอนนี่แหละนะครับ กินซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับ กินซ้ำนี่แหละกินเพื่ออยู่ อ่ากินเพื่ออยู่นะไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะพี่น้องนะนะครับ อ่าก็แค่นี้ก็กินได้แล้วนะง่ายๆสบายๆนะครับแต่ตอนนี้เขาครับมดขึ้นครับพี่น้องครับ <laughs> อิ๊วอะไรกินมื้อนอกวันนี้เนาะ เอาเอาเคาะลงไป เนี่ยมันลดลงบ่อยเด้อเขาอันลดลงเช็ดสิ่งเขาอีกซะ เดี๋ยวมันตายเอง <laughs> ทำดูๆมันตายเองมันแบบ
นี่แหละเมื่อวานก็นี่เมื่อห้อง ว่ามันเปลี่ยนกันบ่วะ มันใหม่ไป ได้บ่ลง แมงดา เอาไปขาย ว่าหอมให้ตัวยี่สิบเลยอยู่
ยักแล้ว
น้องคนละถุง เอานั่นไป แมงดาปลอมนะ